สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chill-pai wanwan นะครับวันนี้อยู่กับผมในเกมเกนชินนะ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำคนที่ติด quest นี้นะครับเหล่าลูกหลานของป่านะ ทำไมไม่มี quest ต่อและทำไมถึงรับ quest ต่อไปไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปเป็นเวลานานนะเนื่องจากผม เป็นวัยรุ่นสองขีดนะครับติดโควิดก็เลยหายไปเลยนะครับ พอกลับมารอบนี้ก็พยายามไล่ทำ quest ที่ค้างไว้ทั้งหมดนะครับและผมก็มาติดที่ quest นี้นะ เควสเหล่าลูกหลานของป่านะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปเนี่ยผมว่าผมเองก็ไม่ได้ข้าม quest ไหนไปนะครับแต่ทำไมมันถึงรับไม่ได้นะ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาดูครับว่า นี่ครับ เรากด V ขึ้นมานะครับพอเรารับ เควสเหล่าลูกหลานของป่านะครับแล้วเรากด V ขึ้นมานะ เรามาเช็คดูนะครับว่าเงื่อนไขตรงนี้เราครบหรือเปล่านะครับ สังเกตดูนะครับข้อสามคือเก็บวาโซมะนะครับเราทำแล้วนะครับ แล้วก็ quest ที่สี่นี่ผมก็ทำนะครับมันจะขึ้นเรียบร้อยนะครับแต่ quest ที่สองนะครับผมจะยังไม่ได้ทำนะ เข้าไปตามหาแล้วก็ช่วยเหลืออารานาลานะครับ ซึ่งมันจะอยู่ทั้งหมดสามที่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในทั้งสามป่าเลยหรือเปล่าหรือมันจะอยู่หนึ่งในสามของป่าที่มันบอกมานะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ ป่าเอแพมนะครับเนินเกรด้านะครับแล้วก็ภูเขา เดวันทาก้านะครับ วันนี้ผมก็มาที่ภูเขาเดวันทาก้าก่อนเลยนะครับ ผมไปหามาหลายที่แล้วนะครับที่ผมตัดมานี่คือจุดที่ผมมาเจอนะ พอมาถึงนะครับก็นี่ครับโดดลงมาด้านหน้าเลยครับ เราจะเห็นตรงนี้นะเป็นโพรงไม้ตรงนี้นะครับ ผมก็เอ่อเล่นพิณนะครับ นี่ครับหลังจากที่เล่นเล่นดนตรีแล้วนะครับเล่นพิณไปแล้วนะก็เดินทะลุมาด้านหลังนะครับตรงน้ำตกนะเราจะเห็นอารานาลานะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะ
Follow the wind.
พอมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็มันให้เราเล่นพิณนะครับเล่นเล่นเพลงนะครับเพื่อที่จะได้คุย quest ต่อไปนะครับ นี่ครับพอเราบนที่เล่นดนตรีเสร็จนะครับมันก็จะคุยกับเรานะซึ่งตอนแรกมันไม่คุยนะครับ นี่ครับพอคุยจบปุ๊บนะครับ มันก็จะมอบ quest ต่อไปมาให้เรานะครับตำราวิมานาคยะนะครับ การจะไปทำ quest เหล่าลูกหลานของป่าได้นะครับ เควสตำราวิมานาคยะก็เป็นหนึ่งใน quest ที่เราจะต้อง ทำให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะไปทำ quest เหล่าลูกหลานของป่าได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปตรงจุดที่เรารับ quest นะครับ ว่าเออพอเราคุยกับอารานาราตัวนี้เสร็จแล้วนะ มันก็จะสามารถรับ quest ได้เลยนะครับ ซึ่งของเพื่อนๆนะครับอาจจะอยู่ที่ป่าอื่นหรือจุดอื่นก็ได้นะครับอันนี้ผมไกด์เป็นแนวทางให้ดูนะ ว่าถ้าใครติดเหมือนผมนะครับก็ลองวิ่งหาดูนะครับ นี่ครับพอเรามาถึงนะครับเราคุยเสร็จแล้วมันก็จะตัด cutscene ออกมานะครับ quest ก็จะเริ่มต้นแล้วครับนี่ ตำราวิมานาคยะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆที่ติดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดแชร์นะครับกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ